สบายดีทุกคนมันนี้พ๊กจะพาทุกคนมาเฮ็ดแกงนกหนมัยซึ่งเป็นเมนูที่มักที่สุดค่ะนะ ทำอีท้าก,ก็จะมาเบิงวัตถุดิบกันเลยวมีอย่างแน่นีพริกจะเกี้ยมประมาณนี้เลยเนาะมีมักอึมอกบวบมีมักเพชรมักแครงมีพักและมีเฮ็ดโศกสนิทเนาะที่คาดบุไดก็คือแม่รัวงามๆแบบนี้เลยทุกคนแม่รัวที่จะเฮ็ดแกงน้อยทุกคนในเบิงว่ซซ่านี่อันนี้ก็มีเขาน้ำเนาะเขาที่เข้ามาไปแล้วแล้วก็จะมีโนที่เป็นนางเอกและมีน้ำยานางที่เป็นพระเอกเดือทุกคนคาดบ่ไดเลยทุกคนแกงน้อยเขาตรงใ่เฮ็ดน้ำแบบ คุ้นๆแซบๆอย่างประมาณนี้ฮะนะทานําใหเขาก็จะมาเกี่ยมหม้อเนาะเอาโน่ใหม่ที่เขาต้มไปแล้วลงไปเลยทุกคนหลังจากนั้นเขาก็จะมาแกะถุงยานา้งเมื่อกี้เนาะแล้วก็มาเปิดหม้อไว้หลังจากนั้นก็จะมาเติมน้ำยาน้งเลยทุกคนเติมน้ำโอ้ยกําลังแกะอยู่นี่เติมประมาณนี้เลยเนาะปิกจะใส่ถุงหนึ่งถุงหนึ่งแบบเต็มเลยนะ จะให้ทวมโนรหรือว่าไฮไลท์กุนนี่ก็ได้ทุกคนเพราะว่าเขาจะได้ันเอาอันนั้นดีไซน์นะ นี่ล้วก็จะมาตั้มเขาเนาะมาตั้มเขาให้มันดัง,ดงๆัปุปุบปุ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 แปบกบแปกปกแปกแปกปกแบบนี้เลยล้วก็หลังจากที่เขาแลกน้อยนึง mm hmm. เขาก็มาเกี้ยมันมักเพชรใส่ไผ่มักเพชรหลายก็ใส่หลายมักเพชรน้อยก็ใส่น้อยปิกจะใส่แต่ละเทือกับประมาณสิบหน่วยนี่แหละเพราะปิกเป็นคนที่มักเพชรเวลาเพชรมันจะแซ่บแด้แกงเนอะใหม่นะล้วก็มาตัมม้มตั้มตั้มตั้มแบบนี้เลยเนาะล้วก็นำเริ่มห่อนน้อยนึงเขาก็เริ่มเอาเฮ็ดสองชนิดที่ ว่าหกเขี้ยมไว้เนาะมีเห็ดหูหนูกับเห็ดขาวเพราะว่าเห็ดนี่มันจะบบเปื่อยทุกคนใส่้อมโนนเลยก็ไดอะนะใส่ใส่ใส่ใส,ใส,ใส่ใส่ไปเลยถึงนนเขากะตุมมะละเด็ดแล้วกะคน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 เนาะทุกคนทาให้อนนำมันฟุดอีกแลก้วกะจึงเติมเครื่องอย่างลงไปนะนี่เขาก็ตต่มปุ้งเริ่ม,ป,มปุ้งไปเลยใส่เกลือน้อยนึงแล้วกะใส่เป็นนัว นากงก็จะประมาณนี้แต่ว่าหลังกรังจังเติมอีกเด้อทุกคนนี่แล้วก็อันสำหรับสูตรของปิ๊กก็จะใส่อันเป็นน้ำตาลน้อยหนึ่งเด้อทุกคนเพื่อให้มันตัดเกลือฮะนะอันแป้งนัวธรรมดามันมันมันก็นัวอยู่แล้วแต่ว่าเวลาน้ำตาลใส่มันจะหูซึกว่านัวแล้วก็แซบแซบขึ้นกว่าเก่าฮะเพราะว่าถ้าใส่แต่แป้งนัวละล่ะมันก็จะได้คือนัวนัวแบบ จังได๋บุบ่ซังสิบรรยายแต่ถ้าใส่น้ําตาลตัดแล้วมันจะแซ่บขึ้นนะนะแล้วก็น้ําฟดแล้วเฮาก็เริ่มเอาอันขาเหนียวเนะที่เฮาตําไว้หันมาใสเลยใส่คนแล้วกขาเหนียวสุกแลมันก็ถือว่าสุกินไดทุกคนแต่ว่าอันหลังจากที่เติมต้นนี้แล้วมันฟดแล้วเนะใส่นําปลาแดกไปเลยนําปลาดกจะเอาอันแบบดก็ไดนี่คนๆก่อนภาคบ่อเสียงน้ำปลาดกเธอก็เปกพราะว่าบ่ฮูสิเวายง หลังจากนั้นดีกระเติมเนาะพิ๊จะใส่เป็นน้ำปลาแดกที่ต้มซุปปกติอันท้าว่าเอาปลาแดงกิบใส่มันก็จะยิ่งแซ่บแต่ว่ามือนน้บ่มนี้ก็เลยเอาน้ำปลาแดกสัเร็จฐกซ่าใส่ใส่ประมาณหนึ่งวงสองวงเนาะกับจังซิมเบอร์สซ่าของมันอีกว่ามันจะเป็นแบบไหนจงเติมอีกท้าใส่หลายก็ยังมันจะเค็มมนะเพราะว่าเขาใส่เกลือไปแล้วน้อยนึงแต่ว่าท้าใส่เป็นน่นปลาแดกกองแบบนี้มันจะยิ่ให้หนัวทุกคนเพราะว่าน้ำปลาแดงแบบนี้มัน เขาจะต้มใบแบบเขาจะปุ้งเนาะทาน้ำฟดบบบบบบบ้วยนะคะฟดแล้วพวกเพืกอแล้วก็เติมมันมากึ้ไปเลยกับมกบวบเพราอมันจะเคลียร์สาก็พักเขาจะใส่ไปเลยใส่เพราะมันจะมัดๆหน่อยนึงไก่นนจะสุกละจังเอาอันผักใส่ใส่ไปเลยมักแขงทีแก้วเลย างสูตรไปก่อนเนาะสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสิบแปดเ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปเป็นสาวเนี่พอดี20เป็นสาวแล้วก็หอดมันเติมพักไปเลยเนาะพักก็จะเป็นยอดมากน้อยกับพักขะแยงเนาะจะใส่เป็นพักขะแงหรือว่าพักเอียงก็ได้แล้วแต่ตามสูตรของไทยแล้ว แต่ก่อนตอนสี่ึ้นมาเวียงสิบ่าสูฟังบก,กินพักขยันใหเด็ดขาดมันขิ้ททาอิดจมบ้งนะแต่ว่าร้องดรซีบมมึงละโอ้บันนี่คอยต้องพักขยันอย่างเดียวเท่านั้นเซบแพงแลวก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนเวลามันซึกเอ้ยพากไปก็ยากไปเนาะเพราะว่าทายด้ส่กมือแล้วกินจนมืดแล้วนะเห็นว่าหมี่ใหญ่ๆแบบนี้กินแต่ส่งเธอเท่านั้นทุกคนย้อนว่ามักแห้งนะพากไปคืนน้ำลายไปคือสติคิด เิ็ดอีกแล้วนะอ่ะนี่ออีกเดืนนึงแล้วทุกคนยากแหงหลังจากนะั้นเะขาก็มาเกียมตักเลยอุ้ยดาเส่บแหง ตักใส่ถถวยนาตาออกมาก็จะประมาณนี้ทุกคนนําคุณคุณมักแข่งเขียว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 แต่สุกเด้อเพราะว่าเออเคล็ดลับของพักโบห้เฮตมันเลื่งก็คือโบตองมันปิดฝ่านี่เวลากินก็จะประมาณนี้เลยกินกับแฟนสองคนที่อยู่ล่างๆเนาะแล้วก็หัวยุ่งยุงเอ้ยแต่มแฮงกองดำดำซะตอนคำก็จะประมาณนี้หละเนาะทุกคนแต่ามจริงข่าวเด้อบัดปะที่่ากินหลาย มันก็เลยอ้วนสำหรับมือหนีไปก่อนนลทุกคนบ๊ายบายพบ,ยบยกันอีทีนดาเด้อขอบใจที่ติดตาม